ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Easy Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นะกับเซิร์ฟเวอร์อ่าจินย่อนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับมาดูนะครับศึกดวลข้ามเซิร์ฟกันนะครับอ่าก็หลังจากกระบองเหล็กตอนนี้อาวุธสามดาวได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทีม meta ของฝั่งนี้ก็เป็นประมาณนี้นะ แล้วก็ฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ตัวเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับทุกคนก็ด้วงก็ยังติด meta อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าฝั่งไหนจะชนะนะครับ ผมก็ยังไม่รู้นะ ตอนนี้เหลืออีก สิบแปดวินะครับ เดี๋ยวผลจะออกแล้วนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในเกมกันเลยนะครับ ทุกคนมา ตัวละครก็เหมือนเหมือนกันเลยนะครับ ทุกคนแล้วก็อ่าเขาจะเอาโซนิก buff speed ให้ฝั่งหนึ่งนะครับอ่าฝั่งสีฟ้านะครับจะ buff speed ให้อ่ากาโร่กับเจ้าพิกก๊อตนะ อีกฝั่งสีแดงนะครับ จะ buff ให้กาโร่กับไอ้เจ้ากระบองเหล็กนะครับ ระดับ ยู อาร์ นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเสียงก่อนนะ เหมือนเสียงจะ ผมจะปิดเสียงไว้นะครับ อ่าโอเค ประมาณนี้มาทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแอนิเมชันนะ เพื่อความหลีท่อนะครับ อันนี้ก็เป็น rune นะครับ rune บิดเบี้ยวอ่าได้เปิดก่อนเลยนะมา ทุกคนก็เป็นโซนิกของฝั่งสีฟ้านะครับ ทุกคนฝั่งสีน้ำเงินนะได้เปิดมาก่อนนะครับ แล้วก็มีอ่าไล่โจมตีหรือเปล่าโซนิกของฝั่งสีแดงก็ได้โจมตีมาเหมือนกันนะครับ ทุกคนน่าจะอาวุธสามดาวทั้งคู่แล้วก็พาร์ทสองทุกตัวทั้งคู่นะทุกคน แล้วก็ไอ้เจ้าพิกก๊อตได้อมนะครับ อมเป็นกระบองเหล็กนะ แล้วก็ย่ำกระหม่อมไปนะ แล้วก็ถ่ายเจ้ากระบองเหล็กมานะด้วงต่อยไปนะครับทุกคน ตุ้มยี่สิบสองล้านหรอหรือว่าอ่าแค่สองล้านแต่กี้ดูไม่ทันนะ แต่กาโลต่อยมาจังหวะนี้ ตูมไป สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าล้านหายไปสามตัวนะทุกคนกาโล ulti ทีเดียวทุกคนหายไปเลยนะสำหรับฝั่งสีแดงนะครับก็กระบองเหล็กของฝั่งสีแดงก็ได้หวดไปนะครับอุ้ยอาวุธสามดาวที่มากทุกคนแล้วก็ไอ้เจ้ากาโร่นะรอดูกาโร่ของฝั่งสีแดงนะครับกาโร่ของฝั่งสีแดงก็ขอต่อยสวนคืนหน่อยละกันนะครับทุกคนตูมเจ็ดร้อยยี่สิบกว่าล้านนะโซนิกก็นอนเท้งเต้งไปแล้วนะครับทุกคนบอกเลยว่ากาโร่ยังเป็นตัวหนึ่งที่แบบแบกทีมมากๆนะดู ulti ทีเดียวแบบแทบหายทั้งหมดเลยนะทุกคนก็กระบองเหล็กก็นอนไปแล้วนะสำหรับฝั่งสีแดงกระบองเหล็กของฝั่งสีน้ำเงินก็ได้ ulti มาอาวุธสามดาวเหมือนกันนะครับทุกคนมาจักรพรรดิเด็กก็ได้ ulti ไปเหมือนกันนะอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดแอนิเมชันนะครับปิดแอนิเมชันนะเพื่อให้มันรวดเร็วนะครับทุกคนอ่าแล้วก็ดวงก็ต่อยไปจังหวะนี้ ตุ้ม สิบแปด ล้าน damage นะ ก็ดวงก็ได้ต่อยไปอีกทีนึงดันต่อยกาโร่นะบอกเลยว่าโดนสะท้อนนะครับทุกคนแบบนี้ติดโล่ไปแล้วนะสำหรับด้วงนะครับแล้วก็ด้วงของฝั่งสีน้ำเงินก็ต่อยมานะตอนนี้เหลือแค่สองต่อสี่นะครับทุกคนของฝั่งสีน้ำเงินยังมีครบแทบจะครบแล้วนะมีสี่ตัวนะครับ แต่ว่าฝั่งสีแดงขาดแค่สองตัวดูด้วงทุกคนดูด้วงต่อยไปสามรอบติดต่อยหมัดไปนะแล้วก็นอนเท้งติ้งไปนะด้วงของฝั่งสีแดงก็ขอต่อยเหมือนกันแล้วกันทุกคนต่อยไปเก้า เก้าแสนหรือเปล่าตะกี้ ดูไม่ทันนะ มาใน turn ที่สองนะครับก็เป็นพิกก๊อตนะครับได้ ulti ก่อนนะก็เป็น skill รูได้โจมตีไปก่อนนะครับ ก๊อตก็อมไปนะครับทุกคนแล้วก็ย่ำกระหม่อมตะกี้ skill รูหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะน่าจะเป็น skill รูนะแล้วก็ กาโลของฝั่งสีน้ำเงิน ต่อยไปจังหวะนี้แปดล้านแปดแสนนะแล้วก็กาเอ้ยไม่ใช่กาโลอ่าโดนย่ำกระหม่อมจากพิกก๊อตอีกนะสำหรับกาโลนะแล้วก็คายออกมานะครับทุกคนกระบองเหล็กขอหวดไปหนึ่งทีตกลงมาบอกเลยว่า เหมือนจะไม่มี damage แต่ว่าโดนด้วงต่อยไปเรียบร้อยนะสำหรับด้วงของฝั่งสี แดงนะครับนอนไปนะแล้วก็เกิดมาอีกรอบหนึ่งกาโลของฝั่งสีน้ำเงินต่อยมาจังหวะนี้หกร้อยกว่าล้านนะครับ ด้วงของฝั่งสีน้ำเงินก็ได้ต่อยกาโลมาจังหวะนี้ต่อยไปหนึ่งหมัดนะแปดล้านสองแสนหรือเปล่าแต่กี้ดูไม่ทันแล้วก็ด้วงของฝั่งสีแดงก็ได้ต่อยสวนคืนกลับไปเหมือนกันนะสิบสองล้านนะ หรือเปล่า <coughs> sorry ทุกคนพูดแบบไอ้นี่แล้วไอ้นะขอโทษด้วยนะครับแล้วก็กาโลต่อยไป หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะ ก๊อตนอนทิ้งเต้งไปแล้วนะเหลือแค่ ด้วงแล้วก็กระบองเหล็กนะต่อยไปจังหวะนี้ด้วงของฝั่งสีน้ำเงินนะแล้วก็นอนทิ้งเต้งไปนะทุกคน อ่าแล้วกระบองเหล็กขอ หวดไปหนึ่งทีนะครับสามสิบหกล้านหรือเปล่าแต่กี้หรือว่าสามร้อยล้านดูไม่ทันนะแต่ดวงของฝั่งสีน้ำเงินก็ขอต่อยสวนคืนกลับไปหน่อยละกันนะครับทุกคนเอ้ยไม่ใช่ด้วงของฝั่งสีน้ำเงินด้วงของฝั่งสีแดงนะแต่ด้วงของฝั่งสีแดงก็ต่อยไปอีกหนึ่งทีนะครับสิบแปดล้านหรือเปล่าตะกี้ดูไม่ทันแล้วก็นอนเทคๆไปด้วงของฝั่งสีน้ำเงินต่อยสวนคืนกลับมาด้วงของฝั่งสีแดงรอบตายเกิดหมดแล้วหรือเปล่ายังไม่หมดนะทุกคนถึงจะมีกระบองเหล็กตัดไปก็ตามนะแล้วก็ด้วงของฝั่งสีน้ำเงินต่อยมาอีกจาก อ่า จากฝั่งสีน้ำเงินนะ ติดขัดนะครับทุกคนขออภัยด้วยนะแล้วก็ด้วงก็ต่อยไปนะครับทุกคน เรียบร้อยโดนสะท้อนไปนอนเท้งๆนะแล้วก็กาโร่ของฝั่งสีน้ำเงินได้ ulti มาอีกแล้วนะใน turn ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้แต่ว่า skill รวมไปด้วงก็ต่อยมาน่าจะเป็นการไล่โจมตีนะโอเคแล้วก็กาโร่ ulti มาบับบับ ต่อยไปจังหวะนี้หกร้อยเจ็ดสิบล้าน damage นะครับทุกคน ก็กาโร่ของฝั่งสีแดงก็ได้จะได้ ulti ไหมยังไม่ได้ ulti นะโดนด้วง เสยหมัดไปก่อนนะหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดล้านนะดวงของฝั่งสี แดงก็สวนคืนกลับไปนะโอ้โหไม่เข้าเลยนะโลเด็กค่อนข้างที่จะหนานะแล้วก็ดวงก็เกิดมาทั้งคู่นะ กาโลของฝั่งสีแดงก็ได้ ulti ไปต่อยไปจังหวะนี้ตุ้มแปดร้อยห้าสิบหกล้าน damage นะ สามตัวหลักก็ยังยืนอยู่ได้นะของฝั่งสีน้ำเงินนะแล้วก็ฝั่งสีแดงก็เหลือสอง ตัว อ่าเหลือแค่กาโลกับด้วงนะแต่ว่ายื้อมาถึง turn ที่สามแล้วนะแล้วก็ เจ้ากระบองเหล็ก ulti ไปด้วงหมดรอบตายเกิดแล้วนะสำหรับฝั่งสีน้ำเงินนะแต่ว่าฝั่งสีแดงยังมีรอบตายเกิดอยู่นะสำหรับด้วงต่อยไปจังหวะนี้โดนสะท้อนหรือเปล่าตุ้ม หืมติดน่าจะติด passive แล้วนะแล้วก็ ไล่โจมตีไปอีกรอบนึงแล้วก็นอนนะ อุ้ยด้วงยังมีแบบไอ้นี่อยู่นะยังมีรอบตายเกิดอยู่นะครับทุกคนแล้วก็กาโลของฝั่งสีน้ำเงินได้ ulti มา ต่อยมาห้าร้อยห้าสิบหกล้าน damage นะ ก็กาโลของฝั่งเอ้ากาโลของฝั่งสีน้ำเงินได้ ulti ไปอีกรอบหนึ่งนะ โอ้งเจ็ดสิบล้าน damage นะหรือว่าเจ็ดร้อยล้าน damage แต่กี้ดูไม่ทันนะน่าจะเป็นการไล่โจมตีนะครับทุกคน แล้วก็กระบองเหล็กไล่โจมตีนะดวงก็ขอ เสย หน้ากาโลหน่อยละกันนะครับทุกคน ก็นอนเท้งติ้งแล้วนะอุ้ยฝั่งสีแดงเหลือแค่กาโลเพียงตัวเดียวนะครับต่อยไปจังหวะนี้สี่ร้อยสี่สิบล้านนะตอนนี้เหลือศึกระหว่าง กาโร่ versus กาโร่นะครับทุกคนแน่นอนนะมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะกาโร่ตัวแบกจริงๆนะ ปกติก็เหลือแค่กาโร่กับกาโร่อยู่แล้วนะอุกาโร่ของฝั่งสีน้ำเงินได้ติมาสองรอบนะรอบที่สอง สามร้อยเจ็ดสิบกว่าล้านหรือสามสิบเจ็ดล้านแต่คิดดูไม่ทันกาโร่ต่อยต่อยต่อยไปจังหวะนี้โต้มเก้าสิบสี่ล้าน damage นะเป็นการไล่โจมตีนะแล้วก็กาโร่ก็ขอ ไปอีกหมัดหนึ่งแล้วกัน ตุ้มสองร้อยห้าสิบเก้าล้านนะ แล้วก็โดนสะท้อนไปก็ยังยืนอยู่นั้นใน turn ที่หกบอกเลยว่ากาโร่ปล่อยหมัดกันรัวๆนะครับทุกคนจังหวะนี้สองร้อยสามสิบกว่าล้านนะแล้วก็ได้ไล่โจมตีหรือเปล่าต่อย ไปจังหวะนี้สามสิบสองล้าน damage นะแล้วกาโลของฝั่งสีแดงก็ขอ ต่อยคืนไปหน่อยละกันเก้าสิบสี่ล้าน damage นะแล้วก็ ulti ไปนะ จังหวะนี้ ตบบึ๊บบับเบือบอาวุธสามดาวนะครับทั้งคู่ต่อยไปสองร้อยหกสิบกว่าล้าน damage นะวิของฝั่งสีน้ำเงินเลือดก็ เหลือครึ่งหนึ่งนะแต่ว่าน้ำเงินได้เปิดก่อนนะ ใน turn ที่เท่าไหร่แล้วใน turn ที่เจ็ดกาลูนอนไปแล้วนะแล้วก็กระบองเหล็กฟื้นคืนกลับมานะครับถ้าไม่มีตัวอะไรในอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะในสนามรบนะครับกระบองเหล็กจะฟื้นคืนกลับมานะแล้วก็กระบองเหล็กของฝั่งสีน้ำเงินก็ฟื้นคืนกลับมาเหมือนกันน่าจะสีน้ำเงินหรือเปล่าชนะไปเอาฟื้นคืนกลับมาเหมือนกันนะเอาแล้วมีรอบตายเกิดเหมือนกันหรือเปล่า passive ของกระบองเหล็กกระบองเหล็กก็ หวดคืนไป ตุ้ม นี่อุ๊ยบอกเลยว่าเกิดรัวๆแบบนี้เหมือนไอ้นี่เลยนะเหมือนด้วงกับไอ้นี่เลยนะ พอเหลือจังหวะนี้ศึกกระบองเหล็กนะครับทุกคนกระบองเหล็กวิสกระบองเหล็กนะเรียบร้อยนะครับก็เป็นฝั่งสีน้ำเงินนะครับฝั่งสีฟ้านะได้ชนะไปนะครับทุกคนในสัปดาห์นี้นะ บอกเลยว่าเดือดนะครับเดือดมากก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนก็มีก็ ไอ้เจ้ากาโร่นะครับตัวแบกนะครับแน่นอนนะกาโร่นี่คือ ไม่หลุดออกจาก meta จริงๆตัวโกงเลยนะสำหรับกาโร่นะไม่รู้ว่าอนาคตเดือนหน้า มาแก้ทางกาโร่แล้วหรือเปล่าหรือว่า อาจจะมาแก้ทางแค่พิกก๊อตนะเพราะว่าเหมือน อ่า พิกก๊อตจะมาแทนเอ้ยมาก่อนกาโร่นะ แต่ก็อาจจะมีตัวมาแทนด้วงนะเพราะว่าตอนนี้ด้วงก็ยังเป็นตัวที่ยังติด meta อยู่นะครับ meta หลักๆเลยก็คือเป็นอ่าแบบนี้เลยทีมนี้เลยนะครับทุกคนนี่ ทีมนี้เลยนะ meta หลักๆก็คือมีด้วง มีอ่าไอ้เจ้าพิกก๊อต กาโร่โซนิกแล้วก็จักรพรรดิเด็ก แล้วก็ไอ้เจ้าตัวละครใหม่ล่าสุดกระบองเหล็ก ยู อาร์ นะครับก็เป็นประมาณนี้นะตัวละครส่วนมากก็จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าเขาอยู่อันดับที่ยี่สิบเก้าเลยนะทุกคนแล้วก็มีบางทีมนะครับที่ใช้เป็นโกเกสึ ยู อาร์ มาแทนด้วงนะครับทุกคนสำหรับทีมนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามีคนใส่โกเกสึหรือเปล่า อันนี้ไม่เอากระบองเหล็กนะ ล่ะ อันนี้ก็ไม่มีพิกก๊อตนะไม่มีพิกก๊อตนี่น่าจะแทบจะแพ้ละมั้ง อ่ะคนนี้พลังเท่าไหร่สองร้อยนี่บางเนี่ยบางคนเขาจะเอา โกเกสึนะครับมาเป็นสายถึกนะมายืนนะครับ ก็เล่นเป็นโกเกสึนะ คนนี้ คนนี้ก็เล่นเป็นโกเกสึเหมือนกันนะครับทุกคน นี่ คนนี้ยังเล่นเป็นอัศวินจักรกลอยู่นะ แล้วก็เหมือน สัปดาห์ที่แล้ว เขาไม่ได้ใส่กรอบ ไว้หรอ ผมหา นี่กรอบ ไม่เจอนะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับอ่าศึกดวลข้ามเซิร์ฟนะของเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะ meta ตอนนี้นะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากกดกดกดให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากทุกคนกดติดตามไว้ด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายครับไว้เจอกันนะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะบ๊ายบายครับ